สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP พิเศษอีกแล้วนะครับก็นะครับทุกคนสำหรับใน EP นี้ก็เป็น EP พิเศษเช่นเคยนะครับผมแต่ EP นี้มันจะพิเศษเข้าไปอีกนะครับเพราะว่ามีของใหม่อัปเดตเข้ามานั่นเอง ของชิ้นนี้นะครับบอกได้คำเดียวสามารถทำให้ผมหมดตัวได้เลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเตรียมเพชรมา 19,429 เพชรนะครับก็ตีเป็นเลขกลมๆว่า 20,000 เพชรละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับสำหรับของที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอะไรที่จะสามารถทำให้ผมหมดตัวได้นั่นเองไปทุกคนกดไปที่หน้า Lucky Royale เลยนี่เลยถ้าจบนะครับผมโอ้โหปกติจะแถมแต่รอบนี้ขายแฮะเหลือจะเชื่อครับผม Free Fire และก็นี่ครับผม ปืนเวล 7 อัปเดตมาล่าสุดของพาราฟาวนั่นเองนะครับทุกคนเป็นพาราฟาวสปิริตมังกรเล่นครบจบเลเวล2เยเค เฮ้ยทุกคนอันนี้ก็เป็นตู้8ทีนะก็ถือว่าไม่เกลือนะก็ไม่เชิงว่าเกลือนะครับผมไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมครั้งแรก7เพชรนั่นเอง การันตีโทเค็นครับผมตู้นี้ ไปต่อไปต่อครับน้อง อย่าหยุดครับน้อง ไปทุกคนเราก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ครบเซตฮะครบเซต ไปกันต่อ เฮ้ย ตู้นี้แบบ เลขสวยอยู่นะเลขสวยจริง77นะฮะทุกคนไปกันต่อครับผมสุ่มไปป้างเขาให้ มันเริ่มเกลือขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นนะตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ300เพชรอ่ะไปกันต่อ6ชิ้นฮะตอนนี้เหลือ2อย่างแล้วนะครับ
Nope.
ระหว่างโทเค็น6โทเค็นและก็ skin ปืนซึ่งผมกล้าพูดได้เต็มปากฮะว่ามันล็อกดู เห็นไหมผมบอกแล้วมันล็อกเว้ยโอ้โห GM ทำจังซีมบอแมนได้นี่ ไปทุกคนไปกันต่อได้ปืนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้ได้พาราฟาวสปิริตมังกรมาแล้วนะครับผม และก็นี่ ท่าปิดฮะเฮ้ยเดี๋ยว เราอย่าเพิ่งสุ่มท่าปิดนะครับทุกคนมันจะมีเป็นชุดเพลิงนี่ด้วยเอ้ยมีคาตานะด้วยยาลูหุยเท่เท่ครับผมเท่ พูดจริงว่าเท่เท่แบบเหลือจะเชื่อเท่จริงนะฮะเฮ้ยเลิศเลิศเลิศจริงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชุดนะครับถ้าเพชรเหลือนะก่อนอื่นเลยไปที่ปืนอาเวลก่อนนะครับผมจัดไปทุกคนเฮ้ยอันนี้ปืนเอ้ย อันนี้เป็นปืนแบบ limited ผมลืมไปได้ไงวะ เฮ้ยผมไม่มีได้ไงเนี่ยมันเป็นปืนแบบต้องเติม part นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันได้ยังไงเนาะโอเคมาเดี๋ยวไปหน้าอัปเกรดก่อนแล้วกัน ได้เวล2จริงๆด้วยเว้ยเฮ้ย อัพเลยได้เวล2มาแล้วนะครับตอนนี้ถือว่า ได้อยู่ปืนนี้ได้อยู่นะฮะ โอเคเพิ่ม damage แล้วก็อัตราการยิงไหนเวล7จะเท่แค่ไหน อย่าเล แล้วก็จะมีเป็นท่าทางเฮ้ย เชี่ยเท่สัส เฮ้ยเท่เท่ทุกคนท่านี้เท่ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับผม
Nope.
ในตู้นี้นะฮะถ้าผมสุ่มได้อันนี้ผมสามารถแลกได้หมดเลยวะทุกคนเอาไงดีผมควรสุ่มตู้นี้ไหม คือมันคุ้มไหมมันคุ้มนะถ้ามันได้อันเนี้ย ถ้ามันได้อันนี้คือคุ้มไว้ทุกคนคือเวล7เลยนะครับจะบอกให้แต่ถ้ามันไม่ได้ก็คือ ผมมีโอกาสที่จะต้องหมดตัวฮะ จริง EP นี้หมดตัวแน่นอนนะครับอาจจะไม่ได้ดูชุดก็เป็นได้นะครับผมมา งั้นเดี๋ยวผมจะลองสุ่มท่าทางหน่อยละกันนะครับ ป้างเขาให้โอ้ยได้7มันเกลือมันเกลือมันเกลือไปกันต่อป้างเขาให้ ไปครับทุกคนไปกันต่อ ป้างเขาให้ได้7โทเค็นฮะไปกันต่อป้าง ป้าง ป้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหได้ท่า จบแล้วบอกได้คำเดียวว่าจบแล้วนะครับทุกคน เหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้ว่าผมอยากได้อันเนี้ยผมไม่ได้อยากได้ท่าเว้ย มันมีให้แลกอยู่100โทเค็นนะครับเฮ้ยถือว่าตู้นี้ผมไม่เกลือนะครับทุกคน ตู้นี้ผมไม่เกลือนะฮะได้ท่าเร็วมากเลย แล้วก็เหลือแค่ชุดใช่ไหมชุดเฮ้ยไปทุกคนต้องเข้าหน้าร้านค้านะครับแล้วก็ไปที่อะไรอ่ะคอลเลกชันปะไม่ใช่ต้องไป item โอเค มา เฮ้ยผมไม่มีคูปองส่วนลดซะด้วยแลก item ดิไหนลองแลกคูปองส่วนลดดิ เราก็ต้องแบบใช้คูปองส่วนลดบ้างนะฮะเผื่อแบบ เผื่อแบบยังไงอะเผื่อจะได้แบบประหยัดเพชรไปนิดนึงจะได้ไปสุ่มชุดต่อนั่นเองนะครับทุกคน มันใช้ทั้งหมด 1,400 โทเค็นใช่ไหม จัดไปครับผม 1,400 โทเค็น เพชรเหลือ 16,000 ผมไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนไป แลกเลยละกันนะครับอันดับแรกเท่าไหร่ดี ตู้แรกก็เก็บไปสัก50กล่องละกันนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับผม เฮ้ยได้แล้ว60กล่องนะครับเราต้องซื้อทีละ60กล่องไปทุกคนเปิดเลย โอ้โหได้200เกลือ บอกได้คำเดียวผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเกลือนะฮะ60กล่องไปกันต่อครับผม กดไปรัวๆกดไปรัวๆอย่าไปหย่องครับพี่ท็อปอะไรงี้ป่ะมากดเองไหมล่ะโอ้โหเสียเพชรทีเป็นหมื่นนะฮะ ไปกันต่อ60กล่อง ตอนนี้มี570แล้วนะครับทุกคนมาใช้ 1,400 ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะหมดประมาณเท่าไหร่อ่ะ น่าจะไปจบที่ประมาณ 12,000 เพชรนะผมน่าจะเหลือเพชรติดตัวประมาณ1,000 กว่าเพชรนะครับผม ไปกันต่อ โอเคตอนนี้เหลือ 9,000 เพชรแล้วนะครับ ไปทุกคนไปกันต่อครับผม กดไปรัวๆกดไปรัวๆตอนนี้เดี๋ยวนะ 2,000 เพชรใช่ไหมโอเค มา40 กล่อง ได้ 1,000 แล้วนะครับ ผมน่าจะเหลือประมาณ 4,000 เพชรนั่นแหละนะครับทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ40 กล่องครับ ป้างเขาให้โอเคเฮ้ยตอนนี้มี 1,200 โอเคไปทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพปืนก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ ไปอัปเกรดไปเลย เสียงเร้าใจ โอเคมีเป้ายิงแล้วนะครับตอนนี้อ่ะอัปเกรดไปต่อ อย่าไปหย่องอัพไปรัวๆอัพไปรัวๆตอนนี้อัพไปรัวๆเวล5ครับผมไปกันต่อ มีท่าตอนยิงล้มด้วยนะครับผมโอเคเฮ้ยเปลี่ยนรูปร่างด้วยยาลูก โอเคไปกันต่อครับผม ขั้นที่6ป้างเขาให้ เท่เอ้ยอันนี้เท่ตอนนี้เท่แล้วนะครับ โอเค ไปทุกคนเวล7ผมขาดอีก150โทเค็น150โทเค็นทำไงดีวะให้มันพอดีอ่ะ ผมน่าจะต้องเปิด20กล่องนะครับ โอเค20กล่องเฮ้ย30เฮ้ย ยังไงดีวะยังไงดี ยังไงดีทุกคนผมเริ่มลังเลแล้ว อ่ะ30กล่องได้ไหม อุ้ยได้170โอเคผมเหลือเพชรเห็นไหมเป๊ะเหลือประมาณ 4,000 เพชรจริงๆด้วย โอเค ไปครับทุกคนอัพเลเวล7กันนะครับผมป้างเขาให้ เรียบร้อยครับผมเวล7แล้วนะครับตอนนี้ยาลูเท่จัดเท่จริงเฮ้ยเท่จัดเท่จัด เฮ้ยเท่จริงครับทุกคนดูดิดูรูปร่างปืนมันนะครับ เฮ้ยเท่กว่านี้ไม่มีแล้วบอกตรงเฮ้ยเท่กว่าปืนที่ผ่านมาเยอะเลยนะ เฮ้ยผมชอบปืนนี้ผมชอบโอเคเดี๋ยวไปสวมใส่ท่าทางกันนะครับทุกคน ตอนนี้ปืนเวล7แล้วนะครับเหลือไอ้ปืนนี้ผมก็อยากรีวิวให้ดูอยู่นะแต่ก็ยังไม่ได้เฮ้ยดูดิท่าเท่อยู่นะ เฮ้ยเท่เท่เท่โอเคมันบอกว่าไอเทมจะมาในไม่ช้านี้โอเคงั้นรอไปก่อนนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มชุดกันต่อนะ EP นี้บอกได้คำเดียวหมดตัวครับผม สุ่มชุดกันสุ่มชุดกันป้างเขาให้ ไปสุ่มรัวๆสุ่มรัวๆเลยครับผมอย่าไปหยองอย่าไปหยองเอ้ยได้อะไรเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้ได้รูปเฮ้ยรูปโปรไฟล์เท่ ไปกันต่อ ไปกันต่ออย่าไปหยองครับน้องเฮ้อ มันใช้277อ่ะทุกคน คาตานะผมว่าน่าจะไม่ได้เว้ย เนี่ยผมสุ่มรัวจัดเลยตอนเนี้ย โอเคแลกชุดก่อนละกันนะครับ โอเคแลกชุดแล้วแล้วก็เปิดสวมใส่นะครับผม คาตานะทุกคนคิดว่าผมจะได้ปะคาตานะ มันหมดตัวเลยนะจะบอกให้ หมดตัวจริงบอกเลยคลิปนี้แต่เพื่อเฮ้ย อะไรอะยานลู เฮ้ยเกินไปไหม ดวงผมแม่งมาว่ะเฮ้ยดวงมันมาว่ะ เฮ้ยดวงมาจริงมาจัด เฮ้ยเลิศเลิศบอกเลยว่าเลิศ เฮ้ยทุกคน EP นี้ถือว่าผมไม่เกลือนะเว้ย ผมไม่เกลือนะผมเตรียมเพชรมา 19,000 17,000 เฮ้ยผมได้ทุกอย่างเลยเว้ยได้ทั้งชาทุยอะไรอ่ะได้ทั้งท่าเปิดตัวเฮ้ยไม่ใช่ดิท่าจบนะครับได้ทั้งปืนเวล7ได้ทั้งชุดได้ทั้งคาตานะ เฮ้ยครบเฮ้ยเดี๋ยว สุ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะสุ่มอีกนิดนึงผมได้ อะไรนะผมลืม
Nope.
ได้ไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนได้63อ่ะป้างเขาให้อย่าไปหย่องบอกเลยอย่าไปหย่อง77พอดี แลกไปเลย มาทุกคนเดี๋ยวไปถือคาตานะหน้าล็อบบี้เด้คาตานะคาตานะ นี่จัดไป แล้วก็ปืนไรเฟิลใช่ไหมพาราเฟลครับผมเวล7สวมใส่ไปเลยไปทุกคนเดี๋ยวไปรีวิวกันในเกมดีกว่านี่ได้มาแล้วครบเซตนะครับหมดไปประมาณ 10,000 เท่าไหร่อ่ะประมาณ 18,000 เพชรนะครับผม EP นี้ หมดตัวแล้วหัวใจ ไปทุกคนผมเศร้ามากตอนนี้ 18,000 เพชรก็ถ้าตีเป็นเงินก็ เท่าไหร่วะอุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ เกือบ 5,000 บาทเลยนะครับทุกคน EP นี้ คืออาจจะเกิน 5,000 บาทเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้างั้นก็ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยละกัน EP นี้หมดตัวเลยนะครับ EP แรกด้วยนะครับผมหมดตัว เฮ้ยเกินไปบอกเลยว่าเกินไปนี่ใส่ท่าทางก่อนละกันไหนท่าทางนี่มาละแทนท่าไหนดีแทนท่าไหนดีอะแทนท่านี้ละกันนะครับผมไหนท่าทาง test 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 อย่ารู้โคตรเท่โคตรเท่เลยสัสไปทุกคนเดี๋ยวไปรีวิวของที่ได้มาทั้งหมดในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับโดดพีคเลยนะครับทุกคนล่อนไปเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าปืนใหม่ท่าทางใหม่ในเกมจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับทุกคนล่อนไปล่อนไปล่อนไปหุย พีคหลายตัวอยู่นะครับ ลงตรงนี้แหละนะครับทุกคน พีคผมเจอพาราฟาวบ่อยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้นะครับจะเจอหรือเปล่านะครับพาราฟาว แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าปืนมันสามารถหาได้ง่ายๆที่ไหนนะครับทุกคน มีคนลงข้างๆผมด้วยเมื่อกี้อาจจะวิ่งมาหาผมนะ ไปก่อนอื่นแล้วก็หาปืนอื่นก่อนแล้วกัน มันยิงมาแล้วนะครับทุกคนมันยิงมาแล้ว หลังคาไม่มีตัวนะครับ วิ่งครับผมเฮ้ยมันยิงกันอยู่ ผมต้องลัดผมต้องลัดผมต้องลัด ลาดได้หรือเปล่าจ๊ะมันอยู่ด้านในอ่ะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง อยู่ไหนเอ้ยโอ้โหตกใจตลอดเลยอันเนี้ยผมนึกว่าคนเอ้ยเจอแล้วทุกคนพาราเฟล ไปหวานครับน้อง เก็บของเลยเก็บของเลยนะครับตอนนี้ผมได้พาราเฟลมาแล้ว หัวโยกครับอุ้ยเบิร์นลั่นเร็วมาก ผมลืมค่าสถานะมันว่ะ ผมลืมอ่ะผมไม่ได้ดูค่าสถานะผมดูความสวยความสวยล้วนๆนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะที่แบบผมอาจจะ บกพร่อง ไปหวานครับน้อง เฮ้ย หล่อเท่ครับผม เฮ้ยเรากดท่าใหม่ใส่คนนี้ที่เขาดูผมอยู่ เชี่ยเท่จัดเฮ้ยมีคนมาครับทุกคน มีคนมาครับ ไปไหนแล้ววะเอาหาย หายไปไหนครับ ไปหวานครับผมโมเต้ โมเต้เฮ้ยกดท่าแอคท่าครับทุกคนแอคท่าครับผม เชี่ย ยาลู เฮ้ยปักธงปักธงนี่แล้วก็ไหนลองเอ้ยมีคนมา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  ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหาย เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยมันหายไปไหนเมื่อกี้มันลงมา อ้าวทุกคนครับ คนที่ลงมาเมื่อกี้ตรงนี้หายไปแล้วอะ ผมหาไม่เจอครับผมเฮ้ยหมวกสี่เชีย ได้แต่ของดีๆได้แต่ของดีๆเอ้ยเจอแล้ว หัวยอกครับน้องปักธงนี้ และก็ขำใส่ แล้วก็นี่แอคโชว์ไปหนึ่งดอกเฟียวๆเชี่ยเท่จริงเอาใหม่เอาใหม่ ยาลูเฮ้ย เท่มากทุกคน เฮ้ยมังกรโผล่จากหลัง เกินไปเปล่าเอาใหม่เอาใหม่นี่แอคปาแอคอาร์สมาร์ทด็อก เฮ้ยเท่ถือว่าคุ้มสำหรับผมคือคุ้มนะครับเซตนี้ เอ้ยคุ้มกับเพชรที่เสียไป ถือว่าGM ทำมาดีนะครับสำหรับปืนนี้ชอบคือเล่นบ่อยอยู่แล้วนะครับปืนนี้แล้วแบบโอ้โห skin โกงขนาดนี้มา skin ที่ใช้อยู่ตอนแรกก็โกงเลยนะ skin นี้มาคือโกงเข้าไปใหญ่นะครับทุกคน เฮ้ยถือว่าเลิศอยู่ได้มา6 kill แล้วนะครับ ชุดใหม่ก็เท่อยู่นะ ชุดใหม่ก็ถือว่า XR Smart Dog อยู่นะครับทุกคน เลิศเลิศนะครับถือว่า ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับของใหม่ที่มาในรอบนี้ ไปทุกคนเราไปล่าไอ้คนที่ยิงเยอะๆตอนนี้ดีกว่านะครับยิงเยอะมากเลย ไม่ไหวอ่ะเขาคิวผมไปหมดแล้วอ่ะ เขาเก็บคิวผมไปหมดแล้วแล้วให้ผมทำยังไงล่ะครับเนี่ย ผมก็ยอมไม่ได้นะเนี่ย ไปครับผมไปวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไป คือ EP นี้นะครับถือว่าผมลงทุนจัดเลยนะ คือยอมหมดตัวเพื่อคนดูอะครับคิดเอา ด้านล่างมีตัวเมื่อกี้ด้านล่างตรงรถตุ๊กๆอะมีตัวอยู่ผมเห็นแวบๆแต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้วอะ หายไปเฉยเลยอะ เฮ้ยหายไปไหนอะ มองไม่ทันเลยเมื่อกี้ เหมือนวาร์ปได้เลยนะครับ ไปครับ เรายิงดิเผื่อเขาโผล่มา จะมีใครโผล่มาหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะมีนะครับทุกคน ตรงนั้นมีกล่องดวงใจอยู่นะครับ กล่องดวงใจของใครเนี่ย สวัสดีครับไม่ยอดยาเหย สวัสดีครับอุ้ยเฮ้ยเกมนี้ผมต้องได้ที่หนึ่งไว้ทุกคน ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งคือผมจะไม่สามารถโชว์ท่าจบได้ท่าจบของปืนนี้นะครับหรือผมลืมใส่มาวะชิบหายละชิบหายละเอาไงดี ลืมให้ลืมพูดตามตรงว่าลืมฮะ ผมใส่มาไหมวะ ยืนทำไรอ่ะเล็งหัวเลยเล็งหัวปัง ยืนทำไรอ่ะ เฮ้ยนายเข้ามาไม่เล่นทำไมเนี่ย เขาเข้ามาไม่เล่นอ่ะทุกคน อะไรอ่ะยืนงงๆเอออยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยบักทองคนนี้เขายิงเยอะมากเลยอ่ะ ยิงเยอะจริง เกือบ10 คิวแล้วมั้งนั่นน่ะ ผมเข้าวงดีกว่านะครับ ไปครับผมไปครับวิ่ง ไปทุกคน เราไปหาบักทองกันดีกว่าบักทองชื่ออะไรอ่ะชื่อบักทองนะฮะ คนอะไรชื่อบักทอง เฟี้ยวฟ้าวสมาร์ทด็อกสุดๆเลยคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมเห็นผมหมดตัวแบบนี้ก็น่าจะมีคนชอบหลายคนนั่นแหละ แบบกรีดการ์ดสมาร์ทด็อกอ่ะ ไหนจ๊ะ ไหนอะบักทองอยู่ไหนอะผมไม่เห็นเลยอะ ผมวิ่งทั่ว map แล้วอะ เดินยิงเลยนะเนี่ยไปเราขี่แลมโบดีกว่านะครับ ขี่แลมโบน่าจะเฟี้ยวกว่า สวัสดีครับแถวนี้มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับแถวนี้อยากให้เปิดไมค์ในเกมได้มากเลย ผมจะเปิดเกียร์ให้ยับเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยเหรอ นั่นแน่นี่เปิดเพลงไปเปิดเพลงไป ไม่มีคนเลยนะครับแถวนี้ เฮ้ยเขาไปยิงกันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยทุกคนเขาไปยิงกันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ไม่มีคน ไอเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนตลอดเลยเนี่ยไอเนี่ยไอตรงเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยตามแมปเนี่ยผมคิดว่าคนตลอดเนี่ยยิ่งเคลลี่เนี่ยโคตรเหมือนเลย ตอนนี้คือไม่เจอคนเลยนะครับ สามารถดักเอ้ย จ้าเอ๋ตัวเอง ไม่ได้ออกนะพี่บอกเลย ไม่ได้ออกจากวงนะจ๊ะ หนูยังไงก็ต้องเข้าวงอยู่แล้วไปหวานครับน้องแอคแอคแอคโชแอคโชนี่ขำขำนี่แอคโชไปอย่าลืมของใหม่อะครับ ไปกันต่อครับผม ยิงแล้วแอคนี่สะใจสุดแล้วนะครับทุกคน ไหนผมจะลองไปยืนแอคด้านล่างหน่อยเด้ยืนแอคด้านล่างหน่อยเด้ อาปื๊ดเขาให้อาจารย์เอ๋ตัวเอง ไหนเฮ้ย อันนั้นแน่น้องสาว <laughs> น้องสาวสวัสดีจ้า สวัสดีสุดสวยพี่มาแล้วน้อง เฮ้ยเฮ้ยเกือบตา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 ย โดนหัวฮะเมื่อกี้โดนหัวหรือเปล่า อ่ะฮะฮะฮะเดี๋ยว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  แม่งยิงทะลุไอวอ ทุกคนผมโดนเกรียนผมโดนเกรียน ผมโดนเกรียนอะ ยิงทะลุไอวอเฉยเลย เหลือจะเชื่อ โอ้โห สมน้ำหน้าตายซะไปแล้วทุกคน ผมเศร้าว่ะ เศร้าเลยอะได้8 คิวอะ โอ้โห ไม่ได้ที่หนึ่งอะผมทำให้ทุกคนผิดหวังอีกแล้วอะ ผมต้องขอกราบขออภัยขอโทษขอขมาขอทุกอย่างให้ทุกคนยกโทษให้ผมด้วยนะครับที่คลิปนี้ผมคว้าที่หนึ่งออกมาไม่ได้อะ คือปืนก็ดีทุกอย่างดีหมดตายโง่ฮะ ตายเพราะโดนยิงทะลุไอวอลผมโดนเกรียน จบแล้ว EP นี้จบแล้วนะฮะ 18,000ได้ที่6มันโอ้โหจบเลยจบเลย 18,000ได้ที่6คือจบเลยเสียของให้เสียของเสียของไอ้ท็อปทำเสียของมากเลยรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้อย่างแรงทุกคนโอเคก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ EP หน้าจะคว้าที่1มาให้ได้นะครับทุกคนโอเคก็นะครับสำหรับ EP นี้หมดไป 18,000 แล้วก็ได้มาที่6เฮ้ยไม่ไหวแล้วก็ถ้าชอบแล้วก็ถ้าสะใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับและก็สำหรับ EP หน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับ EP นี้บ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว